สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจาก ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้
ราคาผักขายส่งณที่ตลาดกลางวันนี้ประจำวันที่ 26 เดือนพฤศจิกายน 2564 มีดังนี้นะครับ กุยช่ายดอกราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งแต่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งแต่ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุยราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งแต่ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งแต่ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายตั้งแต่ 22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งแต่ 44 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งแต่ 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งแต่ 32 ถึง 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 42 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อราคาขายตั้งแต่ 52 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 74 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งแต่ 140 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งแต่ 10 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งแต่ 100 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม ผักชะอมราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายตั้งแต่ 200 ถึง 360 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 44 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานราคาขายตั้งแต่ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาไม่หวานราคาขายตั้งแต่ 120 ถึง 140 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งแต่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งแต่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งแต่ 9 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งแต่ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งแต่ 16 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งแต่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งแต่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 28 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ 36 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งแต่ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งแต่ 90 ถึง 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งแต่ 55 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกเขียวซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกแดงซุปเปอร์ฮอตราคาขายตั้งแต่ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งแต่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งแต่ 25 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 32 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งแต่ 40 ถึง 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งแต่ 85 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งแต่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งแต่ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งแต่ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งแต่ 60 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งแต่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบกระเพราราคาขายตั้งแต่ 15 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายตั้งแต่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งแต่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งแต่ 23 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกราคาขายตั้งแต่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายตั้งแต่ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งแต่ 30 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งแต่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายตั้งแต่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายตั้งแต่ 14 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งแต่ 60 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งแต่ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่1บาท40 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่2บาท60 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่3บาท20 สตางค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งแต่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่9ถึง10 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่10ถึง11 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่12ถึง14 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเล็กเบอร์เล็กราคาขายตั้งแต่11ถึง13 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลางราคาขายตั้งแต่14ถึง15 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ราคาขายตั้งแต่16ถึง20 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกราคาขายตั้งแต่18ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรทองอำไพราคาขายตั้งแต่18ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศรีเมืองราคาขายตั้งแต่18ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรศิลาทองราคาขายตั้งแต่18ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองเกษตรลายราคาขายตั้งแต่18ถึง30 บาทต่อกิโลกรัม ยอดฟักทองราคาขายตั้งแต่25ถึง30 บาทต่อกรัม จบการรายงานราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ราคาผักนะครับวันนี้ก็ ปรับทุกอย่างนะครับ ก็ ถัวเฉลี่ยก็ปรับลงมานะครับอยู่ในระดับปกตินะครับ แต่ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับให้ ความรู้เข้ามานะครับ ว่านะครับช่วงนี้นะครับ ผักพวกกินใบนะครับที่ใช้ใบปรุงอาหาร หรือใช้ใบ ปรุงอาหารนั่นแหละนะครับ ก็ จะมีราคานะครับเริ่มปรับตัวลดลง นะครับอยู่ลงมาอยู่ในช่วงปกติแล้วล่ะนะครับ ก็มีบางชนิดก็ อยู่ในช่วงระดับที่เรียกว่าถูกมากก็มีนะครับผมนะครับ ผักที่แพงมากนะครับ อย่างเช่นผักชีไทยนะครับวันนี้ก็ลงมา อยู่ในระดับปกติแล้วล่ะนะครับผมนะครับ แล้วก็ ส่วน ผักที่ ใช้ผลนะครับใช้ผลมาประกอบอาหาร นะครับ พวกพริกนะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน ระดับนะครับที่ เรียกว่าราคาดีอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะไม่แพงมากนะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับไม่ได้ถูกนะครับ ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับพอดีพอดีกลางๆนะครับ ก็อาจจะ มีการปรับราคาขึ้นไป นะครับในอีกไม่นานนี้แหละนะครับ พวกผักที่เป็นใช้ผลนะครับ เป็น ใช้มาปรุงรสนะครับ ส่วนผักที่ ใช้ผลนะครับ ประกอบอาหาร ก็ อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ก็บางอย่างก็อยู่ในเกณฑ์สูงนะครับ ก็เป็นชนิดชนิดไปนะครับ ก็ขอให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ